แล้วไอ้เต๋าเนี่ยมันเราจะไปหามันที่ไหนวะ
ก็มึงอะพากูหลง
ก็กูก็ไม่ใช่คนที่นี่นี่
มึงคนที่ไหนอะ
ก็กูเป็นคนทุกที่นั่นแหละ
มึงอย่ามากวนนะกูยิ่งร้อนๆอยู่นะ
โอ้คนไม่ใช่มะม่วง
บ้านมึงอะอยู่ที่ไหน
ยุโรปมั้งดำขนาดเนี้ยอยู่แอฟริกา โอ้
อยู่แอฟริกาเหรอ
เออ
แอฟริกานี่มีหมาปะวะ
ก็มีสิวะ
มีเหรอ
มีดิ
หมาบ้านมึงร้องไงวะ
เมียวเมียวเมียว
แล้วแมวอะ
ว้าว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 
ตุ๊กแกมีปะวะ จิ้งจกบ้านมึงร้องไง
ตุ๊กแกตุ๊กแก
แหมสัตว์บ้านมึงนี่ร้องกวนตีนนะ
อืม
ไอ้น้องไอ้น้อง <laughs> พี่ขอ
รถพี่เหรอ
โอ้โหเฮ้ย ไหนดูดิโอ้โหไม่เบาเลยเนี่ยสักทั้งตัวเลยไอ้น้อง สักที่ไหนวะเนี่ยฮะ
สักในคุก
สักในคุกโอ้โหไอ้น้องติดคุกคดีอะไร
คดีฆ่า
คดีฆ่าค่าแท็กซี่ไม่ได้จ่าย <laughs> ขำมุกนี้ขำใช่ไหม
ฆ่าคนตาย
ฆ่าฆ่าคนตายแล้วไอ้น้องไปฆ่าเขาเรื่องอะไรฮะไอ้น้อง
มันเรียกกูไอ้น้อง
จ้ะต่อไปนี้จะไม่พูดอีกแล้วคำว่าไอ้น้อง
เออฟิตเนสอยู่ตรงไหน
อ๋อฟิตฟิตเนสตรงตรง <laughs> ตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาก็ถึงแล้ว
เลี้ยวขวาเออ
ขอบใจ
ไม่เป็นไรน้องว้ายไม่เป็นไรน้องเฉาที่บ้านมีสองคน
ไปเลย
ไอ้ดำ
ดำพ่อมึงดิ
รถสีดำ
เออ
อุ้ยดุทั้งคู่